พี่สาวฉันพูดดีๆนะต้องคืนกูกับมึง เป็นภาษาไพร่พูดไทยเป็นผู้ดีหน่อย อุตส่าห์พูดเป็นภาษาไทยอะพูดยังเพราะเลย พูดจาแบบ บ้านนอกไพร่มากเลย ไอที่ตรงนั้นเหรอเป็นอะไรนะ เป็นที่ดินของเซียมเหรอ ใช่มั้ง พี่สาวฉันพูดดีๆนะ ไม่ต้องคืนกูกับมึง เป็นภาษาไพร่
ถามว่า
พูดไทยเป็นผู้ดีหน่อย
สันติสา
เนี่ยฉันน่ะอุตส่าห์พูดเป็นภาษาไทยอะพูดยังเพราะเลย แต่คุณน่ะพูดภาษาไทยไม่เพราะ ทำไม่เหมือนเป็นคนไทยเลยนะ พูดจาแบบ บ้านนอกไพร่มากเลยจ้ะแล้วก็ถ้า ยังไม่ชัดเจน โอเค ยังไม่เชื่อ ถ้าทหาร ไทยมารุกรานประเทศกัมพูชาที่ที่ดินของกัมพูชาที่ประชาประชากรกำลังจะอยู่เนี่ย มา มาดู ลงมาดู อย่าได้แต่ปาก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 อยู่กับที่นะ มันไม่ ถูกต้อง กัมพูชาก็บอกอู้เขาแห่กันไปไปดูว่าเนี่ย มีอีกขี้ขโมยขี้ขโมยมาขโมยที่ดินของเขา แต่ประชาชนฝั่งนู้นน่ะไม่เห็นจะมาเลย อืม เชื่อหมดเลย ทหารไทยว่าอะไรก็เชื่อตามเชื่อตาม หลังประสาทโง่แล้ว หนูว่าโง่แล้ว ฉันว่าโง่ชัดๆเลย ให้ทหารน่ะล้างสมองพวก พวกพวกพวก หมดแล้ว โอเค โอเค มามามา